บสวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
เป็นยังไง
เดี๋ยวไปเจองวดหน้าเดี๋ยว
โค้งสุดท้ายวันนี้
บ่อยหมดแล้วไม่มีแล้วหมดพุงแล้ว
โอ้หมดพุงแล้ว
<laughs> หมดพุงแล้ว
ถูกไหมล่ะตางวดนี้เป็นยังไงความรู้สึก
งวดนี้ก็นับหนึ่งไหมก็บอกอยู่ไง
นับหนึ่งแบบไหน
ตาบอกว่า3 งวดจะติดกันใช่ไหม
ครับ
แต่เที่ยวนี้4 งวดไม่ใช่3
จะเอาสี่งวดติดเลย
ก็วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะ
โอ้ ของแท้เลยใช่ไหมตา
จันทร์อังคารพุธพฤหัส4 งวดเลย
ครับ
เอาไปดูเลยไปไล่ดูเลย
แยกบนแยกล่างให้พร้อมงวดนี้
เรียบร้อยเลย
แสดงว่ามีความมั่นใจมากนะตาเนาะ
มั่นใจ
เออ
ถ้าตาให้เยอะๆไม่ค่อยมั่นใจเห็นไหมสังเกต
อ๋อเหมือนงวดที่แล้วเนาะให้เยอะมากเลย
มา โอ้ ไม่มั่นใจอ่ะนะแต่ว่าเข้า
อ๋อ ครับเข้า
แต่มันเข้าแบบทุรนทุรายอ่ะ
เออมันเข้าแบบเยอะๆอะตาเออบางคนเขาก็ไม่เห็นไง
เข้าแบบทุรนทุราย
ที่ไม่ล็อก
ใช่
มันเพี้ยนก็บอกมันเพี้ยน
เขาจะมาจับจุดวันสุดท้ายที่ว่าชุดเน้น ใช่ไหมไอ้จุนจูนน่ะจุนจูนน่ะ <laughs> เจ็ดเจ็ดจุนจูนน่ะ
จุดเน้น ไอ้เจ็ดไอ้จุดเน้นก็เข้านะไอ้6 6 6 6 3 9 9 3ไม่แม่น่ะก็เข้า
คือเราคือเราไม่ได้ตัดให้เขา
แม่ตาเด็กเขาทำเขาเยอะ
เนาะ วันนี้ตัดเลยเนาะตาเนาะ
วันนี้ตัดให้เรียบร้อยนับหนึ่ง
ตัดให้เรียบร้อยเลยนับหนึ่ง
FC ดิเดี๋ยวพูดหน่อยพูดได้ไหม
ครับผม ได้ตา
FC จันฮิยาวกับระยองฮิสั้นเด้อ
ครับ
เอาเต็มที่ไปเลยเนี่ยนับหนึ่ง
อืมแจกเบอร์ไหมล่ะตา
ไม่แจกไม่แจก
<laughs>
ถ้าถูกแล้วโทรมาหา FC ว่า
เดี๋ยวค่อยมาขอผมหลังไมค์เนาะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยมาขอผมหลังไมค์นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันยังไงล่ะมันมาแล้วมันเรื่อยเปื่อยมันเละเทะไม่รู้ว่าโทรหาอะไรนึกไม่ได้โทรเรื่องงานเรื่องการแล้วโทรเละเทะไปหมด
เออไม่ ครับผม
ก็เลยไม่เอา
ก็คือว่าวันนี้จะมาตาม โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสสี่งวดได้
สี่งวดใช่ไหม
เพราะมันออกเรียงไง
อ๋อสูตรเราถ้าเกิดมันเข้านี่ก็คือจะสี่งวดเรียงเลยนะตา ใช่ไหม
งวดอันก่อน
ครับ
มันจันทร์อังคารพุธ
ครับ
แล้วก็มาวันศุกร์มันข้ามเนี่ยมันเพี้ยนพอมันเริ่มข้ามวันมันเริ่มเพี้ยนเนี่ยไหมเนี่ย
เออ
ตอนนี้มารับหนึ่งใหม่เนี่ยจันทร์ใหม่ละ
อืม ครับ
จันทร์อังคารพุธมันมีพฤหัสเพิ่มอีกวันนึง
อืม
แล้ว03นี่ตาเน้นไหมรอบนี้
ตัดด้วย
เน้นไปด้วย
ครับ
ตาว่ามันจะออกตัวนี้เหรอคะเมื่อกี้
นะ 100% 1000% 10,000% 1,000,000%
หกหก หกศูนย์ได้เบิกครับทำไม09มีสองอัน
เหลือมีสองอันนะ
อ่า
ละมาตามเรา
60
ไอ้สองตัวนะมันมั่นใจเลยนะ
ตัวหนึ่ง อืม
5559มั่นใจที่วงไว้นะ
55กับ59อันนี้คือมั่นใจ
มั่นใจเลย
มั่นใจคือมั่นใจส่วนตัวนะตาเนาะตามสูตร
ตามสูตรแล้วมันลงทำยังไงมันก็ลงสูตรละ
โอ
มันไม่ไปที่อื่นพูดอย่างนี้ดีกว่า
้
ตามสูตร
ครับ
เราไม่ได้ไปลูบไปคำเนาะไม่ได้ไปโรยแป้งเนาะ
เออ เออเป็นไงฝันไหมงวดนี้
โอ้ยไอเรื่องฝันมันก็ธรรมดาแล้ว
มี เลิกงามยามดี
ไม่ใช่ที่ขวานช้างนะสงสัยนี่ ไม่มีงา
อ่ะ
ตรงนั้นมันมีงาไปดูแล้วไม่ใช่มันคนละตัว
หืม
คนละตัว
เออ
ช้างไม่มีงา
ช้างพังนั่นละ
ครับ
เออ
ในฝันนะ จะไม่ 90บ่ล่ะตา
อืม
ก็นั่นแหละมีไหมล่ะ
มีสิ
มี
เออก็เน้นไว้ดิ
29 มีเว้นในวงกลมมาเนาะ
มันมี29หรือเปล่าตาเขียนหรือเปล่าวะ
สองตัวนี้จับเล่นเอาเนาะตาเนาะ
เออ
29 29ไม่มีตา
29ว่าตาจะเขียนไม่ได้เขียนโอ้มันเยอะเหลือเกิน2ตัวนะ
โอ้ ก็ให้เขาพิจารณาเอา
เออก็เขียนเอา
29ด้วยใช่ไหมตา
เออ 29ก็
ครับ
29ลืมเขียนแต่ตาไม่อยากเขียนเยอะเดี๋ยวจะหาว่าให้เยอะว่ะ
อืม ก็ดูในวงกลมนะตาเนาะจะมีตัวเน้นให้อยู่
เออ ดูตัวเน้นให้เอา
ครับ มันตามสูตรนะครับสูตรมันก็เป็นเยอะเป็นธรรมดานะตาเนาะ
ตัวไหนที่ตามั่นใจที่สุดคะ
ไอ มั่นใจเลยนะ
ครับ
ค่ะ
903มั่นใจ
90
หางเดียว
มาก
โอ้
ๆรู้สึกว่ามั่นมากเลยเนี่ยมาทำ รู้สึกมั่นใจมากๆเออแล้วไอ้282นี่มันก็ออกวันจันทร์เหมือนกัน
มั่นใจมากๆเลยอะตา ครับ
ไอ้903มันเสาร์ออกวันจันทร์เนาะ
อืม
งวดที่แล้วมันออกวันเสาร์อ่ะ
ครับ
แล้วมันออกวันจันทร์เนี่ย
อืม
เลยมั่นใจ
ตัวไหนที่เป๊ะที่ว่าจะออกนะคะ
อืม
ที่มั่นใจนะ
ค่ะ
เอาให้เต็มร้อยก็903นี่แหละ
อืม
เต็มร้อยเลยอะตา
ไอ้ตัวรอง282
เตรียมกระสอบไหม
โอ้ยเอารถปิกอัพไปใส่
โอ
ฮะ
้
เงิน
โอ้
เอาอะไรนะ
เอาอะไรไปใส่นะตา
รถปิกอัพ
โอ้โหเต็มรถเลยเหรอตา
เอ อ
โอ
ต่อข้อ
้
<laughs>
ขึ้นอีกต่างหาก
โอ้
ไปใส่เงินป๊า
เออ
ตัวไหนล่ะตัวไหนล่ะจะเอาไปใส่เงินเนี่ยตัวไหนตา
ดโธ่
903มาละ
903
ไม่มีมีใครออกไหมล่ะ มีไหม
ยังไม่มีน้อยมีน้อย
ก็มี ค่ะเยอะอยู่03
ไม่สามตัวนะ903เนี่ย
ไม่ มีจะมี 90
ยังไม่มีออก
แต่03เยอะอยู่
ค่ะ03 นี่เยอะ
ทำไมรู้ไหม
ครับ
ค่ะ
สูตรอ่ะ มันทำยังไงไปออกจากวันเสาร์ออกวันจันทร์นี่ไหม
ครับ
มันก็ตัวเนี้ย
สัญจรเนี่ยตางวดนี้น่ะกลัวไหมสัญจรน่ะ
ไม่กลัว
ฮะ
มันจะพลิกสูตรเลยไม่ได้หรอกมันเข้าสูตรเป๊ะเป๊ะ
โอ้เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะๆเลย
ไม่เดะแล้ว
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ
เออ
โอ
แล้วก็อะไรวะ
้
สาวกำแพงเออ สาวกระทุ่มแบนอะไรจริงๆยังสดอยู่อ่ะ
สัญจรสัญจรบ่ย่านเนาะตาเนาะ
ค่ะ
ไม่กลัวให้อะไรก็ไม่กลัว
สัญจรบ่ย่านเนาะ โอ้ ทำมั่นใจสู่เจ้าของคัก
สาวกระทุ่มแบน สาวกำแพงเออเดีย
เอาเก็บแคปไว้ครับผม
สาวนครสวรรค์ เออ
แสดงว่าเขาโทรมาขอตาเยอะเลย
เยอะมาก่อนเนี่ยเยอะ
เมื่อก่อนนี้แจกอีกไหมล่ะตา
อืม
ไม่แจกไม่แจกไม่ได้ละเละเทะ
อืม
<laughs>
เอาคือว่าใครนึกว่า วันนี้จะให้ตาให้เอาตาให้ตังกินขนม มาขอเอ็นมินนี่แหละ
ขอเบอร์มาจากมาขอเบอร์กับผมเลย
ค่ะโทรมาหาเบิกทรัพย์เลยเนาะอืม
ตาไม่แจก
อืม
ตารับไม่ไหวตา
อ่า
มูย
ครับ
มันไม่มีเวลาทำงานมันไม่มีเวลาทำงาน
ป่วยเลยเนาะ เออร่างกายตาทรุดเลยรับไม่
ครับผม
โอ้ยเนาะ
ไหว ถ้าถามเลขให้ดูในช่องเนาะ ใช่
ดูในช่องเอา
ครับ ก็
ช่องของตาติดเลยเนี่ยสองช่องเนี่ย
อืม
แล้วทีนี้ของปลอมมันก็เยอะตา
ใช่
คือช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บไม่ดึงเข้ากลุ่มนะครับไม่มีนะครับไม่มีเนาะ
ไม่ได้เสียเงินเข้า
แมว
ไม่มีเสียเงินนะครับผม
กลุ่มนะคะให้ระวังนะค
ไม่มีไม่มี
ไม่
ะ
ไม่มี
มีนะฮะ ให้โทรมาหาก่อน เนอตาให้โทรมาหาก่อนว่า
โทรมาหา
มันช่องจริงไหมยังไงดีกว่า
อยากได้เบอร์อยากได้เบอร์อยาก
ครับ
อืม
ได้
อืม
ก็บอกว่าโทรหาก็บอกไอ้เอดมินเนี่ยแหละเอดมินจะบอกก็เองอ่ะ
ครับ ยังไงงวดนี้ก็ถือใช่ไหมตา
ก็นับหนึ่งไง
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่ง
รู้สึกว่าไปซื้อได้หลานก็ไปซื้อได้เนี่ย
ตัวไหนล่ะตา
นี่แหละ903เนี่ยไป
903
อืม
เน้นเลย
ไปเน้นเลย
903เลย
เนี่ย
เอารถไปใส่เลย
เอาปิ๊กอัพไปจ่ายมา
โอ
ไปเน้นเอาเลยเนี่ย
้
ไอ้เลขหกหลักจะพูดให้ฟังเลขหกหลักตาทำได้แต่ตาไม่บอกตาจะไปซื้อเอง
อ่า ครับ อ่า
ว้า <laughs> มีหกหลักด้วย
รางวัลที่หนึ่งอะนะ เอาอีกแล้วรางวัลที่หนึ่ง้
เอาอีกแล ว
ก็ FC ไม่สนใจตาติดบ่อยซื้อหกหลักช่วยหน่อย
สามตัวมันเข้าก่อนมันเอาหกตัวยังไงนี่
นะสามตัวงวดเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวระยองฮิสั้นจันฮิยาวอะนะครับก็ต้องอยู่
เออ โอ
เอาไอ้จำหนับไปเลยเพื่อน
้ สามตัวสามตัวใช่ไหม
นะสามตัวเนี่ย
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้หรอกคุยมากๆเลย
คุยมากๆเลย
เขาบอกมันสองงวดมันเพี้ยนมาแล้ว
ครับ
อืม
สังเกตดูถ้าตาติดให้เยอะๆนะ
เออ คือไม่มั่นใจแล้ว
จับให้ดีไม่มั่นใจ
ไม่เข้าแล้ว
มันเข้า
เออ
แบบปืดๆอ่ะ
ทุลักทุเล
<laughs> เข้ามันไม่อยากเต็มใจเข้าอะนะ
โอ้แสดงว่างวดนี้ให้น้อยเลยใช่ไหมตา
เห็นไหมล่ะให้กี่ตัวละเอา
อื
หางเดียวตัวไหนนะตา
มหางเดียวตัวไหนตาหางเดียวเลย
903มันนะ
ฮะ
903
903
903
ถ้ากลับหัวก็เป็น603
ก็เขียนไว้แล้วไงเห็นไหม603ก็ได้903ก็ได้
อืม603ก็ได้ 903 ก็ได้
แต่ต้องเล่นทุกตัวนะ282ก็เอาเด้อมันออกวันจันทร์เหมือนกันเด้อ282นะ
ครับ ไม่ให้พลาดเลยใช่ไหมตา
โอ้ย งวดที่แล้วแอง หัวออกวันเสาร์เสือกมาทำมันศุกร์โอ้
เอาทำผิดวันเหรอ
มันผิดวันอีกแล้วก็บอกอยู่มันเพี้ยนก็บอกอยู่
ฮะ ก็ตาทำผิดวันใช่ไหม ถ้าเกิดเราทำถูกวันอย่างเงี้ย
มันจะเบ๊ะเลย
แล้วตาดูหรือยังงวดนี้
ได้ 852บวกกลับขึ้น856ทำไป852มันซ้ำตัวเก่าไงตาไม่เลยไม่มั่นใจงวดที่แล้วอ่ะ
เออ ทำผิดวัน
ไม่ใช่ผิดวันนะทำมาแล้วแต่มันเข้าตัวเก่า852อ่ะ
852
มันจะออกเหรอ
มันออก865
856
856
มันจะมาจาก2ขึ้นเป็น6เนี่ย6 ตรงกลาง
ครับ
เนี่ย
อ๋อตามสูตรเรามีอยู่
มี ดูไหมเรา
อืม
มันผิด
ไหนว่ายกให้ดูหน่อยตามันเป็นยังไง
อะโธ
มันยังคาใจอยู่เนี่ยนี่
่มันคาดิก็ถึงไม่อยากจะแก้ตัวว่ะ
เออ มันเหมือนแก้ตัวไงตาเอามาดูหน่อยดีกว่า
อยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว FC จะว่าเราแก้ตัวนะ
เขาก็หาว่าเราแก้ตัวด้วยล่ะ
แก้จริงๆล่ะตา
ไม่รู้จะทำยังไงเว้ย ก็หวยออกวันเสาร์
ครับ
แล้วก็ทำไปลง00 00วันศุกร์อยู่นั่นน่ะ
เออไปเอาแต่จุนๆเลย
อืม
ลูกศิษย์มันหัวเราะลูกศิษย์อ่ะ
เออ
ถ้ามันเห็นมันจะหัวเราะเนี่ยตากู
เออ
หวยไม่ออกที่บอกคนอื่นไงหวยอะไรไม่ออก
ลูกศิษย์ตาถูกไหม
มันบอกตาบอกมันมี8 ปี 5มีตานะ
ครับ
เมื่อก่อนมันโทรศัพท์อยู่อ่ะ
856ใช่ไหมลูกศิษย์ได้เนี่ยโอ้ที่เขาเรียนสูตรกับตานะ
เขาถูกด้วยนะเขาถูกด้วย
อืม
เขาถูกเขาซื้อเขาซื้อไม่บอกใครนะเขาซื้อ
งวด งวดนี้ทำถูกงวดแล้วใช่ไหมตาไม่มี
วันเสาร์ออกวันอาทิตย์
โอ
เอ้ยวันเสาร์ออกวันจันทร์
้ ครับ
เนี่ยวันเสาร์ออกวันจันทร์ไอ้งวดวันเสาร์ออกวันจันทร์เนี่ยเลย909 903เนี่ย
อื
มั่นใจแล้ว
ม
ไอ้ตัวนั้นวัน วันอาทิตย์ออกวันจันทร์นั่นน่ะไอ้282
ครับ เอาตายกให้ดูหน่อยครับตา นี่แหละของแท้ใช่ไหมตาเนี่ย
มั่นใจแล้ว
เอาละโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ย
โค้งสุดท้าย
ฮะ
ตามั่นใจ
ระยองฮิตั้นจันฮิยาวนะเพื่อนผมที่อยู่ทางตะวันออกอ่ะเอาเลย เอาตามสบายใจ
อืม
เอา
แต่ถ้าจะให้ค่ากาแฟพ่อสิทธิ์ค่อยโทรหาเบิกทรัพย์เนาะ
หาแอดมินโทรหาแอดมินมา
ค่ะ
แอดมินเขาจะบอกให้
ครับ
0928618214 พ่อตารับไม่ไหวนะคะ
เป็นแนวทางนะครับ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงนะ FC นะ
เดี๋ยวจะรับสายช่วยตานะคะ
ครับผมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
นี่โทรศัพท์ใครเนี่ย
ของเบิกทรัพย์ครับ
โอเคเอาอย่าไปบังเอา
ครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะ FC นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะเข้าตัวไหนเนาะงวดนี้ก็สัญจรนะฮะก็ลองพิจารณาดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ใช่
ชุดเน้นก็คือมีอยู่ในวงกลมเนาะนะครับเนาะที่เหลือก็จะเป็นชุดรองเนาะตาเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ครับก็เป็น แนวทางนะครับ
แต่ว่าอย่าทิ้งเด้อ นำให้เต็มที่ได้เลยนั่นน่ะตัวร้องก็ต้องนำให้เต็ม
ครับผม